ตอน <coughs> เราก็มาเจอในเรื่องเกมการลงโทษของหญิงสาวผู้ชั่วร้ายกันเลยนะครับ ตอนที่ 91 กันเลยนะครับ หายไป 5 วัน เพราะทำเรื่องนั้นอยู่ โอเค ไม่เป็นไร เรื่องนี้ใกล้จบแล้วแหละทุกคน มันใกล้สิ้นสุดแปลไทยแล้ว มาพวก ตึง ท่านจะเข้าใจอะไร นี่นะหรือความรักของสามี พวกขี้โกงอย่างท่านนะรับมือมันไม่ไหวหรอก ไร้สาระก็แค่โจรกระจอกไม่คุ้มค่าที่จะให้ข้าลงมือเลยสักนิด ใช่ๆ วิธีที่ท่านแสดงความรักกับข้า ข้าชอบมันเหลือเกิน เจ้า ถึงเวลาที่ต้องคืนพรรคหลิงเฟิงให้กับเจ้าของตัวจริงแล้ว เสี่ยวซีอิน ก่อนหน้านี้ข้าสงสัยเจ้า ข้าต้องขอโทษด้วยจริงๆ ข้าต้องขอบคุณพวกเจ้ามากๆ ขอบใจนะที่ช่วยข้ากับซางหยูเอาไว้ ในเวลาที่พบเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือ มันก็เป็นเรื่อง <coughs> มันก็ต้องช่วยเหลือเป็นธรรมดา เพื่อแต้มบุญ พวกเรารู้สึกซาบซึ้งใจจริงๆ ที่นี่คือของตอบแทนจากพวกข้า ขนนกฟีนิกซ์ ว้าว ขนนก ของที่มีค่าขนาดนี้ ข้าจะกล้ารับไว้ได้อย่างไร แต่ถ้าพวกท่านอยากจะมอบให้ข้าจริงๆ แล้วก็ รับไว้เถิด มันสามารถช่วยให้เจ้าฝึกฝนได้เร็วขึ้น แถมยังสามารถเรียกไฟฟีนิกซ์ออกมาปกป้องเจ้าได้ นี่มันดูเหมือนกับแหวนแต่งงานเลย อึก นี่ข้าแพ้แล้วงั้นเหรอเนี่ย ที่แท้ผู้พ่ายแพ้ในคำทำนายนั่นก็คือข้านี่เอง ฟีนิกซ์ เขาสมควรได้รับมัน ถึงมันจะถึงเวลาที่ต้องจัดการแล้ว หืม เทียนไห่ บาปที่เจ้าได้กระทำนั้นมันยากที่จะให้อภัย ลงมือเถิดขอรับ จากนี้ไปข้าจะปลดเจ้าออกจากตำแหน่ง นี่มัน เวทรักษา เทียนไห่ เมื่อนึกถึงสิ่งที่พ่อของเจ้าได้ทำเพื่อพรรคหลิงเฟิงแล้ว ข้าจะไม่เอาชีวิตเจ้า ถือว่าพวกเราหายกันเถิด ข้าไม่ต้องการความสงสารจากท่าน พ่อของข้าพยายามอย่างสุดชีวิต แต่สุดท้ายท่านก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะ แม้ว่าเขาจะปิดบังเรื่องทั้งหมดและคิดจะรับผิดชอบคนเดียว เขาก็ยังพยายามจะหยุดเผ่าฟีนิกซ์ไม่ให้ทำลายเมืองนี้ ไร้สาระ ถ้าเผ่าฟีนิกซ์โกรธแค้นพรรคหลิงเฟิง พวกเขาอาจจะลงมือกับเมืองนี้ได้เช่นกัน น่าขำ สำหรับปีศาจสวรรค์แล้ว เมืองของเผ่ามนุษย์จะสำคัญเทียบเท่ากับคนในเผ่าของตัวเองได้อย่างไร มีแค่ท่านฟีนิกซ์ที่เห็นที่เป็นบ้านของอย่างแท้จริง และตั้งใจปกป้องเมืองนี้มาโดยตลอด ท่านกลับหักหลังเขา ข้า เทียนไห่ เรื่องที่มันผ่านมา ข้าเองก็มีส่วนผิด ข้าต้องขออภัยด้วย ต่อไปนี้ข้าจะทำหน้าที่ปกป้องเมืองให้ดีกว่านี้ นี่คือบ้านของพวกเราทุกคน ท่านฟีนิกซ์ ท่านฟีนิกซ์ พวกเราจะอยู่เคียงข้างท่าน ข้า นำตัวเขาไปเถิด แล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องตระกูลหลิน ค้าขายสัตว์อสูรด้วย ยึดครอง ยึดของผิดกฎหมายมาให้หมด และปล่อยพวกสัตว์อสูรทุกตัวไป ขอรับ ฝ่าบาท ฝากพรรคหลิงเฟิงด้วยนะขอรับ วางใจได้เลย ท่านซางหยู ต่อจากนี้ <coughs> ข้าจะช่วยท่านปกป้องเมืองนี้เอง ข้าเองก็จะปกป้องเจ้าให้ดีเช่นกัน ชิงหลิง โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่100เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้โหหลงจากเรื่องที่แล้วนะครับ ตอนที่91นะครับ ไปต่อในตอนที่92กันเลย โอเค มาเจอในตอนที่92กันเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะได้แต้มเยอะแยะเลยแน่ ท่านพี่ฟินิกซ์ท่านพ่อเขา <coughs> สตรีนางนี้เป็นใครกัน นางคือชิงหลิง นางคือลูกนกที่ก่อนหน้านี้ถูกเทียนหายขโมยไป นางคือคู่ชีวิตของข้า ว่าไงนะเพคะ ท่านพี่ฟินิกซ์นางคือคู่ชีวิตของท่านพี่แล้วข้าล่ะ หลิงเอ๋อข้ารักท่านพี่ ท่านพี่ดีกับข้าเสมอมา ท่านพี่ก็จะต้องชอบข้าอย่างแน่นอน ท่านพี่ก็แค่โกรธที่ท่านพ่อทำไม่ดีอย่างนั้นใช่ไหมคะ ขอโทษด้วยหลิงเอ๋อสำหรับข้าแล้วเจ้าก็เป็นเพียง <coughs> เจ้าก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวเท่านั้น เป็นแค่น้องสาว ไม่นะ น้องไม่ต้องการแบบนี้ น่าอายจริงๆ ดีกับนางแล้วนางยัง <coughs> แล้วยังไง ยังไงเขาก็ไม่เคยรักนาง ไปรักกับคนที่ไม่รักเราอย่างหมดหัวใจแบบนั้น ไม่มีทางมีความสุขอยู่แล้ว เซียนจุน ท่านจะไปแล้วหรือ ข้าอยากจะแนะนำเพื่อนร่วมทางของข้าให้ท่านรู้จักเสียก่อน ช่วยอยู่ต่อก่อนสิ ข้ายังมีธุระต่อนะ จะอยู่นานคงไม่ได้ ก็ได้ งั้นข้าจะไม่ไปส่งนะ ข้าจะรอดูฉากพระเอกมาช่วยนางเอกอีกครั้งนะ เซียวซีอิน ใช่ว่าข้าจะมาช่วยเจ้าได้ทุกครั้งที่เจ้าพบปัญหา ทำไมกันล่ะ สำหรับท่านแล้วข้าเป็นคนสำคัญที่สุดไม่ใช่หรือไง ข้าเชื่อว่าท่านจะต้องมาอยู่แล้ว แล้วแต่เจ้าจะคิด แม่นาง อาหยุนท่านกลับมาแล้วสินะ ดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องที่ข้าจัดการปัญหากับพรรคหลิงเฟิงเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหม ข้ารับรู้ได้ถึงพลังของนกฟินิกซ์ทั้งสองตัวนะ แล้วก็เห็นผู้มีฝีมือเข้ามาช่วยด้วย เอ๊ะ ท่านเห็นคนคนนั้นเหรอ เขาทั้งหล่อทั้งเก่งใช่ไหมล่ะ หรือว่าเขาคือสามีที่เจ้าพูดถึงบ่อยๆ พอเสร็จเรื่องเขาก็กลับไปทันที ไม่อยากเห็น จะอยากอยู่ต่อกับข้าเลย ท่านคิดว่าเขาใช่สามีข้าไหมล่ะ คือว่าวันนี้ข้าเหนื่อยมากเลย ข้าคงต้องขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อน ไว้พรุ่งนี้ค่อยพูดคุยกันนะ เป็นไงบ้าง ข้าแอบเข้าไปในห้องของเจ้าเทียนหายเรียบร้อย ในห้องนั้นไม่มีกับดัก ข้าได้พบสมบัติหลายอย่าง ในนั้นมีน้ำตาฟินิกซ์และเลือดฟินิกซ์อยู่ด้วย ทำดีมาก ของดีขนาดนี้ข้าจะพลาดได้ยังไง ฮ่าฮ่า ที่แท้นางก็ส่งร่างแยกไปทำเรื่องแบบนี้นี่เอง ภรรยาของข้านี่ช่างเจ้าเล่ห์นัก นอนดีกว่า วันนี้ทำเอาปวดเนื้อปวดตัวไปหมด ต้องโทษเปลวไฟนั่นแท้ๆเลย ไม่อ่อนโยนกับเราเลยสักนิด ครั้งหน้าข้าจะต้องเอาคืนเขาซะแล้ว เช้าวันต่อมา ตัวอะไรหวานิ่มๆ แม่จ๋า ช็อก กรี๊ด โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ 92 นะครับ ไปต่อในตอนที่ 93 กันเลยนะครับ โอเค ตอนที่ 93 กันเลยนะครับ เจ้าเป็นลูกของใครเนี่ย แม่จ๋า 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 ไม่มั้ง เมื่อวานนี้เพิ่งจะ แต่ว่าสีผมแบบนี้มัน หรือว่าลูกของผู้บำเพ็ญเซียนจะโตภายในวันเดียว เป็นไปไม่ได้ แม่จ๋าหิวแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย อย่าร้องสิ เดี๋ยวข้าไปหาอะไรมาให้กินนะ เอ๊ะ น้ำตาฟีนิกซ์หายไปนิดหน่อย มันเกิดอะไรขึ้น แม่จ๋า ป้อมหิวแล้ว อยากกินเนื้อ โอเค โอเค ข้าจะไปซื้อให้ กินอิ่มแล้วก็ช่วยตอบคำถามของข้าด้วยนะ โอเค แม่นาง เมื่อกี้ข้าได้ยินเสียง พ่อจ๋า อาหยุนนี่เป็นลูกของท่านหรือ ไม่ใช่เด็กคนนี้นะคือ แม่จ๋า คนนี้คือพ่อจ๋า อย่าเรียกแบบนั้นสิ นี่เจ้า อาหยุนนี่มันเรื่องเข้าใจผิดนะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กคนนี้มาจากไหน แม่นางเขาคือแมงป่องหิมะ หา เสี่ยวไป เสี่ยวไปเอง ที่แท้ก็เสี่ยวไปเองเหรอเนี่ย ตกใจแทบแย่ ทำไมเจ้าถึงได้กลายร่างเป็นคนล่ะ แถมยังเรียกข้าว่าแม่จ๋าอีก แม่จ๋า เสี่ยวไปอยากมีแม่ แมงป่องหิมะเพิ่งจะถือกำเนิดจิตใจยังอยู่ในวัยเยาว์ มันเร็วเกินไปที่จะเปลี่ยนแบบนี้ น่าจะมีบางอย่างที่ทำให้มันเปลี่ยนร่าง เอ๊ะ หรือว่ามันจะแอบกิน กินอะไร ไม่ ไม่มีอะไรอะ อยู่หญิงนะ มีเรื่องอยากจะคุยกับเขาหน่อย แมงป่องหิมะกินสารพิษแล้วเปลี่ยนร่าง จู่ๆระดับของเขาก็พุ่งไปถึงระดับที่7 ยูหิง เสี่ยวเหยกับเฟยเอ๋อสามารถเพิ่มระดับได้โดยการกินอาหารแมงป่องหิมะก็เช่นกันเหรอ ไม่เอา เสี่ยวไปอยากกินเนื้อ ข้าเองก็ไม่แน่ใจ แมงป่องหิมะเป็นสัตว์ที่หาพบได้ยาก ถือกำเนิดขึ้นก็มีพลังเยอะ ความเร็วในการเติบโตก็น่าจะเยอะกว่าสัตว์ทั่วไป บางครั้งการเติบโตครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับสารพิษ ไว้ครั้งหน้าข้าจะลองหาโอกาสดูก็แล้วกัน บางทีเขาอาจจะกินน้ำตาฟีนิกซ์ไปจริงๆ แม่จ๋าเสี่ยวไปหิว เสี่ยวไป ข้าไม่ใช่แม่เจ้า ข้าเป็นเจ้านายเรียกข้าว่านายหญิง แม่จ๋า แม่แกล้งเสี่ยวไป เขาคงจะคิดว่าคนแรกที่เห็นหลังจากลืมตาตื่นก็คือแม่ของเขาละมั้ง แล้วก็พวกท่านทั้งสองก็คอยอยู่กับเขามาตลอดอีกด้วย ช่างเถอะไว้ให้รอเจ้าโตค่อยสอนก็แล้วกัน ป่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปกินข้าว อย่างไรก็ตามครอบครัวของเราก็มีเพิ่มมาอีกแล้ว จริงสิยูหิง วันนี้พวกเราจะจากเมืองฟีนิกซ์กันแล้วนะ รบกวนเจ้าเตรียมหญ้าพิษไว้ให้ข้าหน่อย ข้าจะเอาไว้ให้อาหารเฟยอือในภายหลัง อาหารของเฟยอือข้าก็ต้องเตรียม ข้าก็ต้องเป็นคนเตรียม ก็เหมือนกับทำหน้าที่พ่อแม่นั่นแหละนะ คนที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกก็ต้องเป็นฝ่ายจ่ายค่าเลี้ยงดูไม่ใช่หรือไง เร็วๆสิ โอเคจบไปแล้วในตอนที่100เฮ้ยโอ้โหขออภัยนะ ตอนที่93นะครับ ไปต่อในตอนที่94กันเลย โอเค ตอนที่94กันเลยนะครับ ท่านยานหู ท่านจะไม่สนใจภรรยาหน่อยหรือไง ทำไมล่ะ ที่นางพูดก็มีเหตุผลนี่ ข้าเข้าใจแล้ว พวกท่านรวมหัวกันแกล้งข้าสินะ พี่สาวนางฟ้าขอบใจที่ช่วยพวกเรา นี่คือตำรายาประจำตระกูลและสมุนไพรบางชนิดโปรดรับมันไว้ด้วย มันจะช่วยให้พี่สาวช่วยสัตว์อสูรได้มากขึ้น ขอบใจนะ ข้าจะต้องช่วยแน่ พวกเจ้ากับผู้มีผมสีเงินนั้นเป็นผู้มีพระคุณต่อเรา ทำให้เมืองฟินิกซ์ได้กลับมาสงบสุขแบบนี้อีกครั้ง ข้าได้คืนสัตว์อสูรทั้งหมดให้แก่ทุกคน แล้วก็ได้สร้างเขตอาคมปกป้องเมืองขึ้นมาใหม่ นับจากนี้ไปพวกเราจะต้องปกป้องเมืองนี้ไปด้วยกัน ดีแล้วล่ะ ข้ายังมีเรื่องอยากจะขอร้องพวกท่าน อยากให้ช่วยปิดบังตัวตนของพวกเราด้วย พวกเราไม่อยากโด่งดังเกินไป ไม่เป็นไร ถ้าหากพวกเจ้าไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง โปรดใช้ขนนกเรียกพวกเรา พวกเราจะไปช่วยในทันที พี่สาวชิน แล้วพวกเราจะได้พบกันอีกแน่ งั้นไว้เจอกันนะ ลาก่อน ลาก่อนครับ พี่สาวนางฟ้า ขอบคุณมาก การเดินทางในเมืองฟินิกซ์จบลงแล้ว เจ้าแดงจำคำนวณคะแนนมาสิ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้ผ่านเรื่องราวนิพพานและการพบเจอกับปีศาจสวรรค์แล้ว ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้ผ่านเรื่องราวช่วยเหลือสัตว์อสูรและการช่วยเหลือจากสวรรค์แล้ว จากบันทึกท่านได้ช่วยปีศาจสวรรค์ที่เป็นฟินิกซ์และมังกรทมิฬช่วยพรรคหลิงเฟิงให้พ้นจากอันตราย กำจัดผู้ร้ายกำลังรวบรวมคะแนน ท่านได้คะแนนทั้งหมด 13,550 คะแนน ยอดรวมของท่านคือ 21,025 คะแนน โชคก้อนโตเลยนะเนี่ย นี่คืออาหาร1 เดือนของเฟยเอ๋อ ไว้ข้าจะตามหาพวกท่านใหม่ด้วยสัญลักษณ์ที่ลงไว้ในถุงสมบัติ ท่านจะต้องดูแลเฟยเอ๋อให้ดีนะ วางใจเถอะน่าข้าน่ะเป็นผู้เพาะพันธุ์สัตว์อสูรเชียวนะ แถมยังมีเสี่ยวเหยอยู่อีกด้วย จริงสิ ยูหิง เจ้าเป็นเทพแห่งพิษนี่ เจ้าคงรู้จักนักปรุงยาพิษเยอะเลยใช่ไหมล่ะ ท่านถามเรื่องนี้ไปทำไม คนส่วนใหญ่ที่ใช้พิษมักจะชั่วร้าย เจ้าพอจะรู้จักใครที่ชั่วร้ายบ้างหรือเปล่า ยิ่งชั่วเท่าไหร่ยิ่งดี ข้าจะไปจัดการกับพวกเขา มันก็มีอยู่หรอก แต่ข้าขอเตือนท่านไว้ก่อนนะ เป้าหมายนี่นะไม่ใช่ว่าจะจัดการได้ง่ายๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นปลาตัวใหญ่สินะ พูดมาเถอะ ท่านรู้จักนิกายพิษไหม พวกเราจะจัดงานสำหรับนักปรุงยาพิษในเร็วๆนี้ นิกายพิษ บนโลกนี้มีนิกายพิษเป็นนิกายที่มีชื่อเสียงที่สุดเกี่ยวกับพิษ ทุกๆ3 ปีพวกเขาจะจัดงานสำหรับนักปรุงยาขึ้น พวกเขาจะเชิญผู้เชี่ยวชาญและลูกศิษย์จากหลายที่ให้มาแข่งขันกัน และงานในปีนี้เห็นว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา และรางวัลคือยาพิษอันดับหนึ่งขออภัย ยาพิษอันดับหนึ่งของโลก หา ฟังดูเหมือนงานกีฬาโอลิมปิกของผู้เชี่ยวชาญด้านพิษเลยนี่ เป้าหมายของพวกเราคือการรับ <coughs> ขออภัย เป้าหมายของพวกเขาคือการรับลูกศิษย์จากแดนนอกและรวบรวมยาพิษจากหลายถิ่น และพวกเขาจะไม่ลังเลที่จะทำร้ายผู้บริสุทธิ์ เพราะงั้นทุกคนจึงรู้สึกกลัว ว้าว นิกายพิษนี่ช่างเลวจริงๆ เหมาะกับข้าเลย ถ้าหากท่านจะไปแล้วก็ให้เอาบัตรเชิญนั่นไป เพราะบัตรนั่นจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษอยู่ แต่ว่าต้องจำไว้ให้ดี พวกเขานั้นจะใช้พิษอย่างไม่มีกฎใดๆ หากไม่ระวังท่านอาจตายได้ทุกเมื่อ น่าตื่นเต้นดีนี่ งั้นข้าคงต้องเตรียมตัว <coughs> ดีๆซะแล้วสิ งั้นเจ้าก็เก่งขนาดนั้น ช่วยสอนวิธีโกงข้าให้ข้าหน่อยสิ แย่งอาเฟยของข้าไปไม่พอ ยังอยากจะให้ข้าสอนวิธีโกงอีก ท่านมัน <coughs> ไหวพริบดีจริงๆ อาวุธเวทนี่บันทึกทุกสิ่งเกี่ยวกับพิษที่ข้ารู้เอาไว้แล้ว ขอบใจนะ <coughs> ขอดูหน่อยสิว่างานนี้จัดขึ้นที่ไหน บาบาบา พวกเราขอเรียนเชิญท่านให้มาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ สถานที่คือลั่วหยานกง <coughs> ขออภัยนะลั่วหยานกวง ฮะลั่วหยานกวง ใช่ มันทำไมเหรอ ไม่มีอะไร ที่นั่นมันเป็นเมืองติดชายแดนและมันมักเกิดสงคราม เจ้าอยากจะไปจริงๆหรือ แน่นอนสิ ยิ่งอันตรายเท่าไหร่ยิ่งดี ได้รับแต้ม เอ๊ะ ไม่สิ ยิ่งมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือ โอเค จบแล้วในตอนที่ 94 นะครับ ก็ขอหยุดไว้ 4 ตอนก่อนนะครับ คือไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมต้องไปทำเรื่องนั้นให้มันเสร็จๆนะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็อีกแค่ 10 กว่าตอนก็หมดแล้วนะ แปลไทยนะ ผมต้องไปทำเรื่องนั้นอีก โอ้โห อีกครึ่งประมาณ 200 กว่านะ ขออภัยจริงๆนะครับ อาจจะลงน้อยนิดนึง แต่ก็ลงให้